สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pony ที เอช Shop Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มี ลิกะนะครับมิกุสองเวอร์ชันมาให้น้องๆดูกัน ซึ่งวันนี้พี่ไบค์จะนำมารีวิวก่อนหนึ่งเวอร์ชันนั่นก็คือเวอร์ชัน original นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวมิกุลิกะสองตัวนี้นะครับพี่ได้มาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้นำมารีวิว สักทีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูก่อนหนึ่งตัว ไปดูกันเลยดีกว่าครับน้องๆ น้องๆหลายๆคนนะครับ อาจจะรู้จักตุ๊กตาลิกะแล้วนะครับ ว่าเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงจากญี่ปุ่นนะครับ แต่สำหรับน้องๆคนที่ไม่รู้จักนะครับ พี่ไบค์ก็จะอธิบายสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือตุ๊กตาลิกะเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาจากยี่ห้อทาคาระโทมี่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับบลายยี่ห้อเดียวกับตุ๊กตาเจนนี่นะครับ แต่ว่าตุ๊กตาเจนนี่เนี่ยจะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงแบบสูง แต่ว่าลิกะเนี่ยเขาจะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงแบบตัวเตี้ยหน่อยนะครับ ก็จะตัวสูงประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่มี character ที่ชื่อว่าลิกะนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆ มีญาติๆ มีน้องสาว มี ครอบครัวต่างๆมากมายนะครับ และตัวสาวลิกะเนี่ยเขาก็ยังคอสเพลย์เป็นตัวละครต่างๆ เป็นมาสคอตต่างๆ ตามแต่ละ คอลเลกชันที่เขาจะออกมานะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น ลิกะนะครับ ในเวอร์ชั่นปกติก็จะมีผมสี ออกบลอนๆนะครับ นี่ แต่อันนี้เป็นชุดจาก รุ่นอื่นนะครับ ซึ่งพี่ไบค์เอามาใส่นะครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องการที่ลิกะนะครับมาแต่งเป็นมัสคอตเนี่ยพี่ไบค์ก็จะแนะนำตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งพี่ไบค์ได้มาสักพักแล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่า ลิกะที่แต่งเป็น เหมียวอิจิโกะนะครับ จากเรื่องโตเกียวเหมียวเหมียวเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเป็นมัสคอตแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าลิกะ แต่ว่ามาใส่ชุดของโตเกียวเหมียวเหมียว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพี่ไบค์เคยรีวิวตัวโตเกียวเหมียวเหมียวหรือว่าตัวอิจิโกะไปแล้วนั่นก็คือตัวนี้เห็นไหมครับอย่างตัวนี้เป็นของทาคาระเหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาเขาจะเป็นตัวการ์ตูนในเรื่องโตเกียวเหมียวเหมียวเลย แต่ว่าหน้าตาเวอร์ชันนี้เขายังเป็นหน้าตาของเวอร์ชันตุ๊กตาลิกะอยู่ ก็คือเป็นตัวลิกะเนี่ยเขามาคอสเพลย์นั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงนางเอกของเราสองคนในวันนี้ เอ้ยสองตัวสินะครับ ก็คือเป็นลิกะที่คอสเพลย์เป็นฮัตสึเนะมิกุนะครับ ซึ่งออกมาทั้งหมดสองรุ่นนะครับ ก็คือฮัตสึเนะมิกุรุ่น original นะครับ กับมิกุสโนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยออกมาก่อนนะครับ ตัว original เนี่ยเขาออกมาวางขายก่อน มีวางขายในห้างสรรพสินค้าทั่วไป รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่มีวางขายในไทยนะครับ แต่ว่าเป็น เวอร์ชั่นที่ทำออกมาหลังจากตัวนี้นะครับ แล้วก็วางขายที่ญี่ปุ่น แล้วก็เคยมามีวางขายที่ร้าน PonyTHShop ของพี่ไบค์ด้วยในระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดเกลี้ยงแล้ว หาซื้อที่ร้านพี่ไบค์ไม่มีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้อาจจะมีวางขายตามห้างตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดน้องๆสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับ แต่ว่าก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะสำหรับน้องๆคนไหนอยากได้ก็ต้องเก็บเงินซื้อนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพวก อ่าสติกเกอร์นะครับที่แปะก็คือลิกะที่เป็นพวกตัวมัสคอตเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ตัวนี้แปะมาด้วยนะครับ แบบนี้ หน้าตัวสติกเกอร์นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นฮัตสึเนะมิกุ X ลิกะจังนะครับ ก็คือมิกุผสมกับลิกะจังนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรูปวาด by K นะครับ ก็คือคุณ K เนี่ยเขาเป็นคนวาด art ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น แอล ดี นะครับ สิบห้า ก็คือเป็นตัว number สิบห้า นะครับ ฮัตสึเนะมิกุนะครับ ตัวนี้เขียนคำว่าฮัตสึเนะมิคุ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของลิกะจังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูปลิกะจัง อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อนะครับทาคาระโทมี่ นี่ อันนี้คือกล่องด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีรูปวิธีการเล่นต่างๆนะครับ ของลิกะจังนะครับ อ่า ประมาณนี้ มา เรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ชุบ ชุบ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  อ่า ออกมาแล้วนะครับ นี่เป็น ลิกะจังที่ติดอยู่กับถาดนะครับ เราก็จะแกะ ทางด้านหลังก่อน อันนี้แกะไม่ยากเลยนะครับ ก็คือแค่หมุนๆนะครับ แล้วก็ แกะออกมาได้เลย นะครับ ส่วนข้างหลังเหมือนกัน นะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับออกมา ตรงข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย ชุบ ส่วนรองเท้ารองเท้าจะอยู่ในนี้นะครับ ในซอง เราก็เอากรรไกรตัดออกมาได้เลย นี่แต่จากที่เห็นนะครับก็คือในกล่องไม่มี stand <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ พี่ไบค์มี stand ของ Monster High อยู่นะครับ พี่ไบค์ก็จะเอา stand ของ Monster High เนี่ยมาใส่ไว้ก่อนนะครับนะ ใส่แล้วตั้งไว้ก่อนฟริง ทีนี้เรามาดูคู่มือนะครับของ Hatsune Miku มาดูกันดีกว่าว่า ตัวคู่มือมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ใส่มาในซองพลาสติกสวยงาม ฟริง นี่ฮัสเนมิกุสเตโดนาโกแปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านออกอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ นี่ก็คือคงแบบว่าเกี่ยวกับ ตัวละครของมิกุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลง การลง YouTube หรือว่ามีคนวาด fan art ต่างๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครมิกุเนี่ยเป็นตัวละครที่ดังมากๆในญี่ปุ่นนะครับ มีการเอาไปทำเป็นเกม ทำเป็นหนังสือ ทำเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่น้องๆหลายคนคงจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมมิกุถึงต้องใส่หูฟัง เพราะว่าจริงๆแล้วตัวมิกุเนี่ยเขาเป็นมาสคอตของโปรแกรมร้องเพลงนั่นเองนะครับนะ นึกออกไหมเอ่ย เป็นโปรแกรมที่จะเป็นตัว อ่าเหมือนตัว เสียงเฉยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถแต่งเพลงแล้วก็ใช้เสียงของมิกุเนี่ยในการร้องเพลงอะไรก็ได้ที่เราเป็นคนแต่งเองนะครับ ส่วนตัวหน้าตาของมิกุเนี่ยก็คือตัวหน้าตาของมัสคอตของโปรแกรมนั่นเองครับเอาล่ะทีนี้เราก็มาดูกันที่ตัวตุ๊กตานะครับ นี่เอกลักษณ์ของมิกุเลยก็คือผม twintail สีเขียวอมฟ้าฟ้านะครับ นี่ซึ่งอาลิกะนะครับเขาจะอมฟ้าเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับโอ้โห ผมเงางาม ผมหนา แล้วก็ผมยาวมากๆเลยนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนี่แล้วก็ตรงผมนะครับก็จะมี ที่ผูกผมนะครับ เป็นสีดำๆนะครับ ตัวนี้ น่าจะทำจากโฟมนะครับ เป็นสีดำแล้วก็มีสีแดง เป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้คือเมคอัพแล้วก็พลาสติกตรงนี้เขาใส่กันเอาไว้ให้หน้าม้าเป็นแหลมๆลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นหน้าม้าข้างๆแบบนี้นะครับ นี่ตาสีม่วงนะครับ แล้วก็ปากเป็นสีชมพูสดนะครับ มีแบบว่าเป็นมุกๆด้วยสวยมากๆเลย ส่วนชุดนะครับก็จะเป็นผ้าต่วนสี เทานะครับ แล้วก็ใส่เนคไทสีเขียว มีปลอกแขนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กระโปรงเป็นกระโปรงมินิสเกิร์ตนะครับ แต่งด้วย ผ้าสีเขียวน้ำทะเลนะครับ แบบนี้ นี่ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยผ้า ต่วนเหมือนกันนะครับ ให้ดูเหมือนอ่าลูกไม้นะครับ ซึ่งเขาจะเย็บมาแบบนี้นะครับ เหมือนพงผ้าให้ ให้ให้ให้เป็นลายนะครับ แล้วก็ตัว ถุงเท้านะครับ ถุงเท้าก็จะเป็นสีดำแล้วก็ขลิบด้วยผ้าสีเขียวน้ำทะเลนะครับ อันนี้รองเท้าที่เขาถอดมานะครับ เราใส่เข้าไปแฟบ รองเท้าเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นพื้นสีเขียวน้ำทะเลเช่นเดียวกันนะครับ น่ารักมากๆเลย นะครับ นี่ ให้ดูด้านหลัง อ่ะเราเปิดด้านหลังให้ดูฟิง เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็เป็นแบบอ่าชุดตุ๊กตาปกตินะครับ ก็คือเราถอดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นชิ้นส่วนแยกกันนะครับ ระหว่างกระโปรงกับเสื้อนะครับ อันนี้เขาจะตีคำว่า สองพันแปด นะครับ โทมี่ไชน่า อันนี้ผลิตในประเทศจีนนะครับ อย่างลิกะเนี่ยอาจจะมีบางรุ่นนะครับที่เขาผลิตในญี่ปุ่นก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผลิตที่จีน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตที่จีนนะครับ อย่างนักสะสมหลายๆคนบางคนก็จะชอบแบบว่าโมของผลิตญี่ปุ่นก็มีชอบโมของผลิตจีนก็มีนะครับเป็นไงครับน้องๆมิกุน่ารักมากเลยใช่หรือเปล่าเอ่ย และพี่เฟย์ก็ยังมีอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ก็คือมิกุสโนนั่นเอง ใครอยากดูนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า มาดูกันว่ามิกุสโนจะเป็นอย่างไร และเจอกันครับน้องๆ บ๊ายบา
สำหรับน้อง
ย
ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ